ครับในลำดับพิธีนะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านบูชาพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ทุกท่านก็จะได้กล่าวคำ
ก็เป็นเพลง
หลวงพ่อยืนผมนั่งบ่
ส่งให้นะครับในพิธีวันนี้นะครับถือว่าทุกท่านได้มาร่วมนี้นะครับ
เลยเอาไปฝากไว้ก็ได้เนาะ
ในช่วงบ่ายนะครับก็ได้รับความเมตตา
เดี๋ยวว่าสัน พอจะกล่าวหลังอีกปัญหา
จากท่านพระอาจารย์ทั้งสองนะครับพระอาจารย์เป็นปริชาติสายบุญนะครับเช้าก็มีงานบุญมีพระป่าเราอยู่ที่
เอาไปโลดเอาไปโลดเดี๋ยวมีคนรับ เอาให้เอาไปได้อีกไปเลย ครับ นะครับมาอยู่สนามบิน
ภิวาเท มิ
คุณชายนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีหม่อมราชวงศ์นิวัฒน์
วะโตสาวกสังโฆ สังฆวา พุทธังภะคะวันตัง โตภะคะวตาธัมโม ธัมมัง
โม่งงไปเลยเนี่ย ประเทศจบกันนั่นแหละอายว่าจะเอาจีวร ว่าจะเอา สมมติโรงเรียนของเรานี่ดี
ดี
นักเรียนก็น่ารัก
รัก
ครูผู้ชายมีแต่คนหล่อๆคนไม่หล่อไม่มี
รอ
นี่
อ๋อต้องซื้อ
สภาพคุณครูคนเราอาจจะพระอาจารย์สมปอง
ปอง
โอ้โหอย่างนี้ตัวแล้วเนาะ รูปไม่หล่อ
ถูก
เด็กน้อยสมัยนี้เป็นบางครั้งมันเมาก็ได้เด้อ มันก็อยากเมานี่
โอกาสนะครับคณะญาติธรรมนะครับทั้งใน เพจใน
ไม่พ่อกาแฟ
ไลน์ต่างๆก็เป็นโอกาสสำคัญเป็นสิ่งดีๆดังนั้นทุกวันนี้เราก็ร่วมกัน
จังไรครับนี่ จังไรครับ 20 นาทีแล้ว เฮ้ยมา3:30อีกจังไร ฮะ ใจบุญมากๆเลย แต่งานใหญ่ๆ นี่ครับแล้วงานที่ไหนอีกท่าน ท่านงานที่ไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยว รอให้โอกาส
นี่สกลอีกแล้วท่าน
หลวงพ่อเติมครับ
ปลื้มใจมากๆครับได้มาดินแดนถิ่นของหลวงพ่อเสริมซึ่งเราก็เรียนแบบท่านเวลาไปบรรยายผู้สูงอายุผู้สูงวัยก็ได้เอาคำพูดท่านเลยฮะอัญเชิญวิญญาณท่านเข้าร่างหมายถึงว่าสมมติว่าเราเป็นท่านเลยแล้วก็ญาติโยมผู้สูงอายุจะชอบมากเลยนะก็ได้มาก็ภูมิใจแล้วก็ได้มาวัดป่าสามัคคีธรรมแห่งนี้นะเป็นที่อบรมค่าย
วัดป่าประชาสามัคคี
วัดป่าประชาสามัคคี
บ้านขุนหาร
บ้านขุนหารอำเภอขุนหารเรานะทุเรียนภูเขาไฟก็ดังอยู่แล้วแล้วอาตมาโตมาจากค่ายพุทธบทค่ายคุณธรรมก็ถือว่าเป็นเหมือนดินแดนที่สร้างพระมหาสมปองมาเลยฮะในสไตล์ค่ายพุทธบทค่ายคุณธรรมก็ปลื้มใจดีใจมากๆว่าเราจะได้มา เติมคุณธรรมให้ทำให้กับนักเรียนให้กับเยาวชนประชาชนคนไทยคนเรามีธรรมะในจิตใจแล้วก็รักกันสามัคคีกันพูดอะไรก็ง่ายนะเพราะเขามีธรรมะนำจิตใจก็ปลื้มใจดีใจมากทุกท่านมีโอกาสมาทำบุญที่วัดป่าประชาสามัคคีที่ขุนหารศรีสะเกษแห่งนี้นะฮะจะได้สร้างสรรค์อนาคตของชาติต่อไปด้วยเจริญพร